ช่วงประมาณ 11 ตุลาคมปี 2518 หลังจากที่มีการสืบพยานเกี่ยวกับเรื่องราวของตี๋ใหญ่เสร็จ ศาลจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจึงมีหนังสือเนี่ยไปยังผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ขอความร่วมมือจากตำรวจเพื่อคุมตัวจำเลยทั้งสอง ไปส่งตัวที่กรุงเทพมหานคร พันตำรวจตรีชานุช กำแพง ผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่ จึงมีการจัดตำรวจมาสองนาย สองนายนั้นเนี่ยมีชื่อว่าพลสำรองพิเศษทวน ชัยชนะ กับพลสำรองพิเศษเสงี่ยม ใจระวัง ต่อมาก็ได้มีการมารับตัวจำเลยจากเรือนจำไปขึ้นรถด่วนขบวนเชียงใหม่กรุงเทพมหานคร และต่อจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยสังคมในประเทศไทยก็ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ แล้วว่า การทำงานของตำรวจเนี่ยมีการประเมินฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต่ำเกินไปนะ หลังจากรถด่วนขบวนเชียงใหม่กรุงเทพมหานครเนี่ยเคลื่อนขบวนออกจากสถานีเชียงใหม่ ท่ามกลางผู้โดยสารที่เต็มแบบทุกโบกี้เลย คนเยอะมาก ตี๋ใหญ่และอเนกเนี่ยอยู่ในสายตาของตำรวจทั้งสองคน ก็คือไม่สามารถหนีไปไหนได้นะ กระทั่งเวลาประมาณตี 2 ทุกคนกำลังพักผ่อนนอนหลับแบบกำลังสบายอะ ตี๋ใหญ่กับอเนกก็สะกิดตำรวจทั้งคู่เลย มีการวางแผนที่ไม่ดีแล้ว ตำรวจครับ ผมขอเข้าห้องน้ำได้ไหม อเนกกับตี๋ใหญ่เดินไปสะกิดตำรวจ นาย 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 ผมเนี่ยอยากจะเข้าห้องน้ำ ตำรวจทั้งสองคนเนี่ยจึงพาไปเข้าห้องน้ำนะ และเสี้ยววินาทีนั้นเองนะที่ทั้งคู่หายเข้าไปในห้องน้ำแบบมิดซีรี กระจกหน้าต่างห้องน้ำนะเสียงดังเปราะเลย ก่อนที่ตำรวจทั้งสองนายเนี่ยจะรีบเปิดประตูเข้าไป ปรากฏว่าอะไรอะ มิดซีรี ไม่เห็นใครเลย บ่มีไผจักคนเลย งง ตำรวจพากันงงยกใหญ่เลย อีหยังวะ อีหยังวะ ว่าซั่นนะ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.ภูธรอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ท้องที่เกิดเหตุเนี่ยทราบว่านะ ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บแต่ไม่มากเท่าไหร่ กระเซาะกระเซิงกระเจิดกระเจิงไปหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านผู้หญิงที่มีอายุเยอะมากแล้ว ก็คือสูงอายุนั่นแหละ อาศัยอยู่เพียงคนเดียว พอตี๋ใหญ่กับอเนกเข้าไปก็มีการสกัดโซ่ตรวนออกจากมือออกจากขา หาข้าวหาปลากิน เมื่อหาข้าวหาปลากินเสร็จแล้วก็รีบเดินทางต่อไป โดยผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าใครอะไรมาจากไหน ไม่ทราบจุดหมายปลายเหตุว่าตี๋ใหญ่กับอเนกจะเดินทางไปไหนกันแน่นะ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยชื่อเสียงของตี๋ใหญ่ โอ้โห ดังขึ้นกระหึ่มเลย ดังขึ้นเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ข่าวลงกันลืมล่ำลืมล่ำครึกโครมโหมกระหน่ำติดต่อกันหลายวัน และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าอย่างแท้จริง ที่ตี๋ใหญ่เนี่ยต้องเผชิญ ตี๋ใหญ่กับอเนกเนี่ยเงียบหายไปมิดซีรีส์จากสังคม หายเงียบไปจากข่าวสารต่างๆนะไม่มีใครรู้ว่าตี๋ใหญ่เนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่ มีเพียงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นเนี่ยที่ทำงานกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน หาข้อมูลต่างๆ มีการวางสายการข่าวไว้เยอะมากนะทีมสืบตำรวจเนี่ยก็มีการประชุมกันเนี่ยคุยกันว่าโอ้โห โดยสันดานของตี๋ใหญ่เนี่ยเป็นคนหนุ่มที่ขาดความรู้ในการทำงานทุกอย่าง ดีอย่างเดียวก็คือปล้น เป็นที่รู้กันในหมู่คนใกล้ชิดว่าตี๋ใหญ่เนี่ยโอ้โหติดการพนันมากติดโสเภนงโสเภณีเครื่องใช้ประจำตัวเนี่ยแต่ละอย่างต้องเป็นของดีเท่านั้น ของต้องแพง กางเกงยีนเนี่ยต้องรีวายโอ้โหรองเท้าต้องคอนเวิร์สนาฬิกาต้องเป็นมิโดเรือนทอง มันเป็นยังไงอะมิโดเรือนทองอะเครื่องใช้ประจำตัวส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นของนอกบ้านหรือนอกประเทศนะ คนหนุ่มที่ใจแตกอย่างตี๋ใหญ่เนี่ยนั้นคิดเพียงแต่ว่า งานคือเงิน และเงินที่หามาให้เขาเนี่ยเป็นกอบเป็นกำก็มีอย่างเดียวคืออะไรล่ะฮะหัวหน้าเผ่าจ๊ะก็ปล้นไงเรื่องราวของตี๋ใหญ่เนี่ยดูเหมือนจะเงียบหายไปแบบมิดซีรีส์ตามกาลเวลาไปเรื่อยๆ พอถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2519 ตี๋ใหญ่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยก็กลับมาเขย่าขวัญโอ้โหสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยมาลุ่มล่ำลุ่มล่ำเลย โดยเป็นการบุกเข้าปล้นบ้านเศรษฐีคนหนึ่งที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตี๋ใหญ่นั่นเอง โดยมีการกวาดทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ เป็นมูลค่าแสนกว่าบาทประมาณแสนสองแสนก่อนที่ตี๋ใหญ่และพวกเนี่ยจะเก็บตัวเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย คราวนี้เนี่ยหนังสือพิมพ์ไม่เงียบแล้ว มีการลงข่าวทุกวันเลย มีการลงข่าวตามล่าตัวตี๋ใหญ่ทุกวัน พอถึงวันที่ 15 กันยายน ปี 2519 ตี๋ใหญ่และเพื่อนอีก 5 คนเนี่ยบุกปล้นบ้านเลขที่ 340 ถึงบ้าน 344 ซอยนาคดำรงถนนดำรงรัก แขวงคลองมหานาค ท้องที่สน.นางเลิ้งกรุงเทพ พนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งเนี่ยทราบเหตุก็ได้มีการรายงานข่าวสารไปยังผู้บังคับบัญชาให้ทราบเรื่องราวด้วย และหลังจากเหตุเกิดเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็สืบทราบว่าคนร้ายใช้รถโตโยต้าโคโรล่าสีน้ำตาลหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 5 คควาย 3594 เป็นยานพาหนะในการเดินทางไปปล้น จากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนเนี่ยตำรวจก็พบว่าเป็นรถของตรอกจันคาเรนที่มีการให้บริการรถเช่าแขวงช่องนนทรีเขตยานาวา เมื่อตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบหลักฐานเกี่ยวกับการเช่ารถเนี่ยก็พบว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยชื่อนายชัยวัฒน์เลิศมาลาพงศ์ทีมล่านักปล้นเนี่ยจึงโอ้โหชื่นใจขึ้นมาทันทีเลย เราเนี่ยจะจับตัวตี๋ใหญ่ได้แล้ววันนี้แหละนะหลังจากที่ตรอกจันคาเรนเนี่ยยืนยันว่าผู้เช่ารายนี้เนี่ยยังไม่ได้เอารถที่เช่าไปมาส่งให้กับผมคืน นะกระทั่งมีทีมล่าตามไปจับกลุ่มนายชัยวัฒน์ที่บ้าน หลังจากที่โอตีนาเซอร์ งงอีหยังวะ แบบประเภทที่ว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จก็มันไม่รู้เรื่องนะ นายชัยวัฒน์เนี่ยยอมรับว่าผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นคือผมไม่รู้ผมไม่รู้ เพียงแต่ผมเนี่ยเป็นคนไปเช่ารถตรอกจันคาเรนจริงแล้วก็มามอบให้กับนายประชาหรือไอ้ปื้ดงามญาติ ซึ่งเป็นสมุนของตี๋ใหญ่ นะส่วนประชาเนี่ยนำไปใช้ไปทำอะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องด้วย หลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีการซุ่มวางแผนกำลังไว้รอบๆบ้านของนายชัยวัฒน์ ตั้งแต่6 โมงเย็น ปรากฏว่าเนี่ยมีรถโตโยต้าโคโรล่าสีน้ำตาลคันนั้น ค่อยๆขับมาอ่าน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 กระเดิบกระเดิบกระเดิบคลืบคลานมาเรื่อยๆ เข้ามาในตรอกจัน ตำรวจทุกคนเนี่ยขยับตัวเนี่ยเบิร์นเนี่ย พร้อมที่จะกระชากออกจากเอว ทันทีที่เห็นรถนี่นะเป็นร่างของชายมีเพียงคนเดียว กำลังนั่งบังคับพวงมาลัย ตาล็อกแลกล็อกแลกแลซ้ายแลขวาเหมือนหวาดระแวงอ่ะเหมือนดีดนะเงาะแงะเงาะแงะหวาดระแวง และก่อนที่ชายคนนั้นจะมีโอกาสขยับตัวลงจากรถ ปืน3กระบอกของตำรวจเนี่ยจ่อยิงเลยในระยะเผาขน จ่อแบบ จะจะจังๆอ่ะ ประชาหรือปืดงามญาติสมุนเอกของตี๋ใหญ่เนี่ยปรากฏว่ายังไงอ่ะ สวัสดีครับโรงเรียนจีน game over game นะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยรายชื่อของเหล่านักโทษนักปล้นต่างๆที่อยู่ในทีมของตี๋ใหญ่ก็หลุดออกมาจากปากประชา จุดต่อไปเนี่ยตำรวจก็ได้ไปคว้าตัวนิพนธ์หรือยุงไส้ชัว ได้มาอีกคนหนึ่ง จากย่านท่าพระ ในการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้เนี่ยตำรวจพบของกลางหลายรายการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ4เส้นนาฬิกาข้อมือ2เรือนแหวนเพชร1วงและเงินสดอีกประมาณ 27,880 บาทเตไป 30,000 บาทเลยแหละ การได้ตัวของนายประชามาอยู่ในมือของตำรวจนั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรจากการได้ขุมทรัพย์ที่แบบดีมากก็คือเบาะแสไง พอหลังจากนั้นเนี่ยการสืบสวนก็ปรากฏผลออกมาว่าตี๋ใหญ่เนี่ยคือหัวหน้าแก๊งเป็นตัวการสำคัญในการปล้นหลายครั้งด้วยกันรวมทั้งครั้งนี้อีกด้วย สืบเนื่องจากการที่เคยไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวย่านมหานาคมานาน จึงทำให้รู้ว่าบ้านของนางสมมาตรปัญญา บ้านหลังนั้นที่ริมคลองมหานาคเนี่ยมีทรัพย์สิน เงินทองเยอะแยะมากมายทองรูปพรรณก็เยอะ ปล้นได้ไม่ยาก และในส่วนลูกน้องของตี๋ใหญ่ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการแวะเวียนเข้าออกหลายคนเยอะมาก แต่ที่อยู่หลักๆมีไม่กี่คน ก็มีสมศักดิ์พวงพิรมอายุประมาณ30ปี สมนึกโยพึงรำพันธ์อายุประมาณ24ปี บ้านภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ณรงค์หรือประจวบเสือจุ้นคลายมณีอายุ33ปี บ้านเดิมก็อยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี อนันต์ทองเลิศหรือว่าลูกกรอกอายุประมาณ19ปี บ้านเดิมภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่บ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี สมพรสิริวรรณวงศ์อายุ23ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกัน จากการสืบสวนเบื้องหลังของแก๊งวายร้ายเหล่านี้เนี่ย ก็ยังพบกับเหตุการณ์พฤติกรรมอุกอาจเย้ยกฎหมายต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอย่างมาก นะ เมื่อจรูนหรือเป๊ะตระกูลดีเนี่ยสมุนของตี๋ใหญ่ มีอายุครบเกณฑ์ทหาร โดนเข้าเกณฑ์ทหารเนี่ยไปเป็นทหารอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ทำให้สมัครพรรคพวกเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ย ไอชื่อที่กล่าวมาเนี่ยรอคอยอะไรหัวหน้าเผ่า รอคอยการปลดเป็นทหารกองหนุนก็คือปลดประจำการน่ะ เพื่อที่จะมาเป็นกำลังหลักๆของแก๊งตี๋ใหญ่ แต่ปรากฏว่าไอ้จรูนเนี่ยมันรอไม่ไหวรอไม่ได้ เขาเนี่ยจึงหนีทหารออกมา รวมทีมปล้นที่ราชบุรี เที่ยวก่อกรรมทำเข็ญให้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน กระทั่งถูกจับเข้าเรือนจำทหาร ก็ยังมีสมุนของตี๋ใหญ่อีกคนเนี่ยมีชื่อว่าจุนหรือว่าสมชาย ซึ่งเป็นอดีตสารวัตรทหารหรือว่าสหเนี่ย เป็นตัวตั้งตัวตีในการวางแผนพาพวกเนี่ยบุกเข้าแย่งตัวจรูน โดยมีอนันต์หรือว่าลูกกรอกเนี่ยเป็นคนขับรถ จรูนเนี่ยจึงหลุดออกจากที่คุมขังได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนประชานั้นเนี่ยตามประวัติเนี่ยพบว่า มีบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านตี๋ใหญ่ที่อำเภอดำเนินสะดวก นิสัยตั้งแต่เล็กๆก็คือห้าวบ้ากระหำเกเร สมัยวัยรุ่นเนี่ยไม่ทำอะไรอ่ะขอเงินแต่พ่อมัน ขอเงินแต่พ่อขอเงินแต่แม่ ตกดึกก็ เลวอ่ะ พาเพื่อนเนี่ยยกพวกไปปล้นบ้านตัวเองคนไหนเคยทำคนเดียวทำที่ไหนอ่ะ เคยร่วมกับวรรณาหรือว่าหมูสมุนของตี๋ใหญ่อีกคนเนี่ยปล้นเรือหางยาวที่ดำเนินสะดวก แต่ว่าตำรวจเนี่ยมาประสบเหตุพอดี จึงตามไล่ล่าได้ทัน นะเขาเนี่ยหนีลงเข้าไปลอยคอในแม่น้ำโอ้ไปอาศัยไปหลบไปซ่อนตัวอยู่ที่ผักตบชวาซ่อนตัวอย่างแบบมิดซีรีส์เลย ขณะที่เรือหางยาวของตำรวจเนี่ยโฉบไปมากราดไฟฉายกราดซ้ายกวาดขวาตามลำน้ำ ปรากฏว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันลอยคออยู่ในน้ำประมาณ5 ชั่วโมง เก่งนะ หนีข้ามขึ้นฝั่งแบบกระเสือกกระสนไปหลบอยู่ที่ดอนยี่หอมแล้วก็หลบเข้ากรุงเทพมหานคร ประชาเนี่ยเอาทุกอย่างนิสัยเนี่ยเป็นเด็กเกเร นักเลงอ่ะ ใช้ดาบไล่ฟันนักเลงต่างถิ่นที่ข้ามถิ่นเข้ามาในเขตดำเนินสะดวกในที่สุดเนี่ยการสอบสวนคดีปล้นต่างๆที่บ้านนางสมเนี่ยก็เสร็จสิ้น ส่วนผู้ต้องหาที่จับได้แล้วเนี่ยโดยมีความเห็น อะไรอ่ะก็สั่งฟ้องประชางามญาติกับนิพนธ์แซ่ฉัว และสั่งไม่ฟ้องนายชัยวัฒน์เนื่องจากนายชัยวัฒน์เนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยก็ฟังไม่ได้ ว่ารู้เห็นเป็นใจกับการปล้นครั้งนี้หรือไม่ ขณะเดียวกันเนี่ยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี และสถานีตำรวจภูธรอำเภอดำเนินสะดวก รวมทั้งสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านแพ้ว ต่างก็มีหนังสือต่างๆเนี่ยขออายัดตัวประชาเพื่อดำเนินคดีในทางต้นในท้องที่เหล่านั้น นะต้นปี 2520 เนี่ยแฟนมวยชาวไทยเนี่ยโอ้โหต่างก็จดใจจดจ่อกับการป้องกันแชมป์ครั้งที่1ของไอ้แสบแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์ ของมวยสากลโลก WBC พร้อมที่จะมีการระเบิดกำปั้น กับผู้ท้าชิงชาวสหรัฐอเมริกา ที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 15 มกราคมปี 2520 และคนที่ใจจดใจจ่อมีการแอบทำการบ้านอยู่คนเดียวทำการบ้านอย่างหนักเลยว่าเซียนมวยคนไหนเนี่ยกระเป๋าหนักเซียนมวยคนไหนเนี่ยไม่ค่อยมีเงินคนนั้นก็คือตี๋ใหญ่ นะ ตี๋ใหญ่ทำการบ้านอย่างหนักเลย วันที่ 14 มกราคมปี 2520 ตี๋ใหญ่พร้อมพรรคพวก แฝงตัวอยู่บนรถทัวร์สายกรุงเทพเชียงใหม่ที่อัดแน่นเต็มไปด้วยเซียนมวยกระเป๋าหนักก็คือคนไปเล่นมวยอ่ะ5 4 3 2 2 1 3 1 4 1เงินเยอะ พอรถแล่นเข้ามาที่เขตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ตี๋ใหญ่และพรรคพวกเนี่ยก็ประกาศศักดาเลยหยุด นี่คือการปล้น เข้าปล้นทรัพย์สินเซียนมวยทั้งคันรถทันที ก่อนจากไปพร้อมทรัพย์สินมูลค่าหลายแสนบาท แถมยังมีการฝากรอยช้ำ ก็คืออะไรฝากรอยแผลด้วยการใช้ด้ามปืนเนี่ยตีเข้าที่ศีรษะของเจ้าทุกข์รายหนึ่ง จนเลือดอาบเต็มหน้าไปหมดเลย จากคดีปล้นรถทัวร์นี้เองเนี่ยทำให้ชื่อเสียงของตี๋ใหญ่อุ้ยโด่งดังขึ้นมาก เวลาต่อมาตำรวจเนี่ยสามารถรวบรวมตัวสมุนของตี๋ใหญ่ ที่ร่วมกันปล้นรถทัวร์ได้ที่แดนเนรมิต3คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสมพรสิริวรรณวงศ์นายจรูญตระกูลดีนายอนันต์ทองเลิศและก็ยังสามารถตามไปรวบตัวนายสมนึกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนายสมนึกแล้วก็เสือจุ้นหรือว่านายณรงค์หรือว่าประจวบสามารถจับทุกคนได้แต่ก็ยังไม่มีวี่แววเอาว่าจะจับตัวหัวหน้าแก๊งได้ ต่อมาทั้งหมดเนี่ยก็ถูกนำตัวมาควบคุมไว้ที่ห้องขัง ของสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ นะก่อนที่เช้ามืดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 2520 ไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ยจึงรวมตัวกันพากันเนี่ยตัดลูกกรงช่องระบายอากาศด้วยอะไรอ่ะด้วยเลื่อยตัดเหล็กที่มีคนเนี่ยซุกซ่อนเอาไปให้ แล้วใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยผูกต่อกัน พากันเนี่ยโรยตัวลงมาจากข้างบน ก่อนจะหลบหายไปกับเงามืด โอ้ทำให้กรมตำรวจในคุกเนี่ยนะร้อนชาเลย โอ้ยพากันตกใจใหญ่เลยโอ้โหหนีไปได้ยังไงวะ จากคดีซ่องโจรและรวมกันปล้นทรัพย์ในหลายท้องที่จากที่มีคดีมาเยอะเนี่ยก็พากันหนีห้องขังเพิ่มมาอีกหนึ่งคดี ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยที่ตี๋ใหญ่และพวกที่หลบหนีก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากแสนทุกข์แสนเข็ญ ในรูปแบบที่ว่าไม่เคยเจอมาก่อนตำรวจบี้หนักเลย ปี 2520 นั้นเนี่ยแผ่นดินดำเนินสะดวกเนี่ยโอ้โหลุกเป็นไฟอย่างมากเลย เพราะมีโจรหลายก๊กหลายกลุ่มออกอาละวาดอย่างหนักหนาสาหัส ไม่ว่าจะเป็นการปล้นการจี้แล้วก็มีการจับเรียกตัวไปเรียกค่าไถ่ พลตำรวจโทจรัญเพ็งเจริญเนี่ย ซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งในขณะนั้น จึงได้มองหานายตำรวจที่มีฝีมือดีเพื่อให้เข้าไปรับผิดชอบปราบปรามให้สิ้นซาก และพันตำรวจตรีวสันต์โชคพิชิต สารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีคือผู้ที่ถูกเลือกให้ไปทำงาน ตำรวจคนนี้นะนอกจากจะมีฝีไม้ลายมือดีแล้วโอ้โหลักษณะจิตใจ ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นคนโผงผางเสียงดังฟังชัดกระทัดรัดชัดเจน ซึ่งเหมาะกับบรรยากาศของอำเภอดำเนินสะดวกในขณะนั้นมาก ปัญหาที่พลตำรวจตรีวสันต์เนี่ยจะต้องได้เจอคืออะไร เวลาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ย ส่วนใหญ่โจรเป็นคนในท้องที่ เข้าพักหลบนอนที่ไหนใช้เส้นทางอะไรชาวบ้านเนี่ยรู้ดีเลยแต่ไม่ยอมบอกกัน เมื่อถามก็มีการปิดปากสนิทแบบมิดซีรีส์นะมันเป็นปัญหาแรกๆของการเข้าไปแก้ปัญหา ที่ตำรวจคนนี้เนี่ยที่จะต้องเจอ พันตำรวจตรีวสันต์เนี่ยจึงเริ่มอะไร เริ่มมีการสร้างความศรัทธากับชาวบ้านเขาก็ไปคลุกคลีกับชาวบ้านอาจจะเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาไปอยู่ทุกที่ทุกหลังงานศพก็ไปงานบวชก็ไปงานแต่งก็ไปทุกงานก็ไม่เคยขาด บางครอบครัวมีเรื่องเดือดร้อนก็เข้าไปช่วยเหลือ จนความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยเริ่มกลับมาคืนเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับความร่วมมือกับชาวบ้านเป็นอย่างดี หลังจากที่มีโจรอะไรต่างๆเกี่ยวกับในอำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยชาวบ้านไม่เคยบอกตำรวจก็มีการเดินทางมาบอกตำรวจเรื่อยๆว่าโจรนี้มันมาอย่างนี้อย่างนี้นะมีอะไรก็เอามาบอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกัน พันตำรวจตรีวสันต์เนี่ยจึงเดินทางไปหาพ่อแม่ของเหล่าโจร ของแต่ละคนแต่ละย่านแล้วบอกกับพ่อแม่ของโจรเหล่านั้นว่า ให้บอกลูกดีๆอย่าเข้ามาในท้องที่ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ช่วยไม่ได้ หากเข้ามาในพื้นที่เนี่ยผมเอาจริง จึงทำให้พวกเหล่าแก๊งโจรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเสียชีวิตไปทีละศพสองศพในช่วงเวลานั้น พันตำรวจตรีวสันต์เนี่ยจึงเริ่มสร้างทีมงานด้วยการร้องขอตำรวจฝีมือดี5 นาย จากส่วนกลางเนี่ยให้มาช่วย ในการทำงาน เหล่าพวกโจรต่างๆเนี่ยก็เริ่มหายหน้าหายตาไปทีละคนสองคน หายไปเรื่อยๆประชาชนชาวบ้านในย่านนั้นก็โอ้โหพอใจกับการทำงานของตำรวจเป็นอย่างมาก แต่เหล่าชาวบ้านต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยมีการคบกับโจรก็กลัวจนหัวซุกหัวซุน ไม่กล้าให้ความร่วมมืออย่างที่เคยทำมาแล้ว ไม่กล้าให้ความร่วมมือกับโจรเลย เนื่องจากพันตำรวจคนนี้เนี่ยเอาจริงละ เมื่อตำรวจเองเนี่ยเอาจริง เหล่าโจรร้ายก็ต้องเผ่นหนีตายไปทีละศพสองศพสามศพสี่ศพ นะมันก็ได้บ่งบอกว่าตำรวจภูธรดำเนินสะดวกนั้นเนี่ยเอาจริง เรื่องราวของชุมโจรในย่านดำเนินสะดวกจึงเริ่มเงียบหายไปไม่มีโจรก๊กไหนเนี่ยมีผลงานที่นั่นอีก แต่มันเนี่ยก็เท่ากับว่า มันเป็นการไปเพิ่มงานให้กับท้องที่อื่นอยู่ดี เนื่องจากอะไร เพราะคำว่าโจรเนี่ยมันไปปล้นที่ไหนก็ได้ ขอให้ได้ทรัพย์สินเงินทองเอามาใช้ก็พอ เดี๋ยวเรามาฟัง EP 3 กันนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเล่าให้ฟัง